ครับ ฟังแล้วอย่าโกรธ ขอโทษก่อน แสวงร้องกลอนแล้วอย่าเกลียด อย่าฉุนอย่าเฉียว และถ้าเฉียวถ้าเฉียด ก็อย่าเคืองและอย่าขี้เลียดอย่าค้อน ไม่ว่ากันนะครับ ชีวิต ชีวา นั้นไม่ถาวร มาดีแดง ตายก่อนแสวง แสวงร่างกาย ไม่แข็งแกร่ง แต่ทำไม มณีแดงตายก่อน ยมพบาลมาพาง คว้าตัวไปผิด ความจริงเขาจะเอาชีวิต สวาย ได้ข่าวว่าเมื่อคืนสวายร้องถึงผมคืนนี้ร้องออกชื่อมั่ง อโยมพบาลมาพาง คว้าตัวไปผิดเนี่ยก็เข้า เจ้าชีวิต และสวาย ชื่อเขาไม่ตรง สวายก็คงไม่ตาย ไม่เป็นอันตรายเดือดร้อน เขาไม่เป็นอันตรายเดือดร้อน ยมพบาลไม่เอาเพราะชื่อสวายเขาตละอาย เขาไม่เอา สวายชื่อเขาตละอาย เขาจะเอาคนชื่อใช้สละแอง ผมลองเดาๆขอไอ้เขาเอามดแดง มดแดงก็ไม่งองแงงหงแงนงอนใช่ไหมมดแดงก็ไม่เหมือนกูยังแข็งแรงอยู่ ฮันนี่ไม่รู้ว่าเขา เลยจะเอาใคร เขาตั้งส่วนตัด หตัดตะ บอกมาเป็นอักขระ อักษร ชื่อสละแองคือใคร ทำให้ผมคิด ไอ้สละแองจะเอาใคร ถ้าทำให้ผมคิด หรือเขาจะเอา ชีวิตอะไรแหวง ไอ้แหวงก็เดินไม่ได้เอาให้ไปเอามณีแดง ผมขาไม่ดี เลยไปเอามณีแดง ไอ้แดงก็ไม่ ขัดแย้งโยกย้อนไอ้แดงมึงก็ยอมเข้าไปได้ มึงยอมไปกับเขาเลยไอ้แดง โธ่ นึกถึงเมื่อตอน เพชรสมพรคนแต่งผมนึกถึงเมื่อตอน เพชรสมพรคนแต่งแต่งให้ ไอ้แดงร้องด่ามาดีแดงเลยเด่น เป็นแดงเทวดาอาคืนอาชื่อฮลือชาและกระชอน มันเคยด่ากู เคยให้อยู่ด้วยกัน เมื่อก่อนด่ากูแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน ยกโทษให้มันและทั้งหมด ไอ้แดงเอ้ย ยกโทษให้นะไม่ถือสานะไม่เอาบาปกรรม ไปดีนะแดงภพภูมิที่ดี เคยด่ากู เคยอยู่ด้วยกัน ก็ยกโทษให้มันและทั้งหมด ลิเกด่ากัน ฉันก็ไม่โกรธนี่ลิเกด่ากันฉันก็ไม่โกรธ แต่ตอนนี้ มันลันทดและตะทอน ไอ้แดงต้องกลับ ล่วงลับไปบ้านเก่าโน่นไปรำอยู่ที่เขาเพชรกูฏ ถ้าต้องไปแก้ผ้าเต้น เห็นตูด เลนโช อาวุธกันให้วอน ตะแวงวิ่งวอน อาจากพ่อนตะแวงก็ขอให้มณีแดงขึ้นสวรรค์ ไปพบพวกหมู่ อายุบนวิมาน พบลิเกพวกกันตายก่อน อยู่กับลิเกพวกกัน ตายก่อน ขอให้ไปประสบ พบเพชรละเสม ไอ้แดงมึงไปสู่อายุกับเพชรเกษม ถ้าอยากปรีเปรมไปอยู่กับไอ้พอ แสวงจะตายเมื่อไหร่ มึงไม่ต้องรอ ไม่ต้องกลับมาล้อหลอกลอน ให้อย่ากลับ มาล้อหลอกลอน แดงเทวดา สูบกัญชาเสด็จ แดงเทวดา อาสูบกัญชาเสด็จ ให้ไปอยู่กับเพื่อนเพชรสมพร ขอบคุณครับขอบคุณ เพชรสม